ไอเดียหลุดโลก ไอเดียในการจดทะเบียนสมรสให้เหมือนการทำใบขับขี่ ไอเดียในการจดทะเบียนสมรสให้เหมือนกับการทำใบขับขี่ มีกระบวนการดังต่อไปนี้ 1. กระบวนการเรียนรู้ก่อนจดทะเบียน อบรมการใช้ชีวิตคู่ เหมือนการเรียนรู้กฎจราจรก่อนสอบใบขับขี่ คู่รักต้องเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการสื่อสาร การจัดการความขัดแย้ง และความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของคู่ชีวิต แบบทดสอบความรู้ มีแบบทดสอบเชิงความรู้และทัศนคติเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ เช่น การบริหารการเงินครอบครัว การดูแลจิตใจ และการวางแผนอนาคต 2. ขั้นตอนการจดทะเบียน การสอบปฏิบัติ คู่รักต้องแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำงานร่วมกัน เช่น การแก้ปัญหาภายใต้สถานการณ์สมมติ หรืออาจจะมีข้อทดสอบเรื่องความสามารถในการทำการบ้าน เอกสารคู่มือชีวิตคู่ มอบคู่มือคล้ายกับคู่มือผู้ขับขี่ แต่ปรับเนื้อหาให้เป็นคำแนะนำสำหรับการใช้ชีวิตคู่ เช่น การสร้างความสมดุลระหว่างงานและครอบครัว และอาจจะมีเทคนิคในการทำการบ้านเสริมเข้าไป 3. การจัดประเภทใบจดทะเบียนสมรส ใบสมรสชั่วคราว มีอายุ 1-2 ปีแรก เพื่อเป็นช่วงทดลองชีวิตคู่ ก่อนต่ออายุให้เป็นใบสมรสถาวร ระบบแต้มสมรส หากคู่รักมีพฤติกรรมที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตคู่ เช่น ทะเลาะตบตีกันลั่นบ้านบ่อยครั้ง จนชาวบ้านเขารำคาญ การนอกใจหรือไม่รับผิดชอบ อาจถูกตัดแต้มคล้ายการขับรถผิดกฎจราจร 4. การต่ออายุและอบรมเพิ่มเติม คู่รักต้องเข้าร่วมอบรมเพิ่มเติมเป็นระยะ เช่น การรับมือกับการมีลูก การดูแลครอบครัวในระยะยาว หรือการเกษียณ การต่ออายุใบสมรสทุก 5-10 ปี พร้อมโอกาสปรับเปลี่ยนข้อตกลงชีวิตคู่ตามความเหมาะสม 5. ใบสมรสพิเศษ สำหรับคู่ที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือที่ยอดเยี่ยม เช่น การเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครอบครัวหรือสังคม อาจได้รับใบสมรสพิเศษพร้อมสิทธิประโยชน์ เช่น ส่วนลดภาษี ทุนการศึกษาของลูกๆ 6. บทลงโทษและการยกเลิก หากคู่รักไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ หรือที่ผ่านมาโดนตัดแต้มมากเกินไป ทางเจ้าหน้าที่อาจมีกระบวนการพิจารณาเพิกถอนใบสมรสได้ โดยต้องเข้าร่วมกระบวนการให้คำปรึกษาเป็นส่วนหนึ่งของการยกเลิก นี่คือกระบวนการคร่าวๆ ท่านพร้อมหรือยัง ที่จะจดทะเบียนสมรส ไอเดียหลุดโลก